การอ่านพลังงานจักรวาลกำลังสื่อสารผ่านสัญลักษณ์ วัน เดือน ปี ซึ่งไม่ได้อิงตามตำราเดียว แต่เป็นการรวมศาสตร์หลายแขนงเข้าด้วยกัน เป็นการอ่านพลังจักรวาล ผ่านวันที่ วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันยี่สิบห้า แต่ในเส้นทางจักรวาล เรามองโครงสร้างของเลขดิบก่อน ในที่นี้เลข ศูนย์ศูนย์ ไม่ได้มาจากตัวเลขวันโดยตรง แต่เป็นพลังงานของวันแห่งการรีเซ็ต เพราะวันที่ สิบห้า นี้ตรงกับคุณคุณวันหลังสุริยันจันทราเปลี่ยนพลัง ในราศีเมษซึ่งคือ ราศีแรกของปีจักรราศีตามโหราศาสตร์ ตามหลักพลังจักรวาลการเปลี่ยนผ่านของดวงดาว วันที่ สิบสาม วันที่ สิบห้า เมษายน เป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษ เมษ จุดเริ่มต้นของจักรราศี นี่คือพลังแห่งการเกิดใหม่ของดวงดาว ดังนั้นวันที่ สิบห้า เมษายน คือวันเริ่มใหม่ด้วยพลังบริสุทธิ์ สัญลักษณ์เลข ศูนย์ศูนย์ จึงมักหมายถึง การเปิดประตูสู่พลังใหม่จากจักรวาล อยากได้ข้อมูลดีๆ เชิงลึกกว่านี้ กดสมัครติดตามเพื่อรับชมข้อมูลดีๆแบบนี้แล้วเจอกัน เจี๊ยบเซนเซ